วันนี้หนูจะทำอะไร
ดินสอหักหลอกหลอก
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ดินสอ น้ำส่งแก้กองจุลทรรศน์ ดินสอ แล้วก็ ที่ แผ่นสไลด์แล้วก็ กล้อง
แว่นขยาย
แว่นขยายแล้วก็ มีดกรีด
ที่หนีบ
ที่หนีบ แล้วก็ช้อน ช่วยหนูเอาเกลือใส่ในนี้ได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนหนูทำหก
ขั้นตอนแรกทำอะไรคะ
ขั้นตอนแรกละลายเกลือก่อนใส่เกลือลงไป
ใส่เท่าไหร่อ่ะ กี่ช้อนดีคะ
หนึ่งช้อน
ใส่หนึ่งช้อน
ไม่ต้อง
ขั้นตอนที่สองทำอะไรคะ
คีบสิคีบ ต้องคีบ
อ๋อ
เอา ป๊าป๊าคีบ
ใส่เยอะไหมคะ
พอแล้ว
จริง
คนให้มันละลายกลายเป็นให้น้ำเหมือนสีนี้
อ๋อ
มันก็จะกลิ่นเหม็นๆเหมือนกลิ่นเหล้าอ่ะ ถ้าดมเข้าไปก็อ้วกเลยอ่ะอ้วกเลย
อ่ะต่อ
แต่ถ้า
ขั้นตอนต่อไป
ต้องคนอีกหน่อยสิ ต้องคนก่อนคนให้มันเยอะๆ10 นาทีอ่ะ
อืม
1 2 90เราให้เกลือมันละลายเราให้เกลือมันละลายเว้ย ช้อนมันใหญ่ไหมแม่
ใหญ่ค่ะวางเลย
มันก็เห็นอยู่นี่
อ่ามันไม่จมโอเค ต่อไปหนูจะทำอะไรคะ
สั่งเกลือ
ส่องเกลือโอเค
โอ้ยมืด มืดเป็นเพราะหนูไม่ได้เปิดไฟเลย
เห็นอะไรไหมคะ
เห็นแต่ขนตาของหนู
อ่าเหรอ อ่ะต่อทำยังไง เอาอันนี้เอาที่หนีบเอาช้อนวางหรือยังไง
อย่ายืดชาส่องเกลือ
ทำไมถึงต้องส่องเกลือ
มามิอยากดูไหมล่ะว่าเกลือมันรูปร่างแบบไหน
อ๋ออยากรู้ว่าเกลือรูปร่างแบบไหนใช่ไหม
ใช่ มามิเดาหน่อยซิว่าเกลือรูปร่างแบบไหน
เหมือนเพชรหรือเปล่าเป็นแบบ diamond อะ
ดูได้ไง
เดา ถูกไหม
ความลับ
โอเค
ความลับแล้วหนูจะไปบอกมามิทำไมว้าวหนูเห็นขนตาด้วย
เห็นเป็นรูปอะไรยังไง
ว้าว Rainbow
เรนโบว์
แม่ดูลองดูสิคะ ลองดูจริงๆเลย
โอเค อือหือ diamond เลยอ่ะ
ลองส่องในโทรศัพท์หน่อยสิ
อ่ะมาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ส่อง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เห็นหรือยัง มันมืดเหรอ
นี่ไงสวยมากเลย
เอาใกล้ๆอีก
เห็นแล้วค่ะโอเคต่อเลยค่ะ
โอเค
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร
หนูร้อนมากขอดูอีกหน่อยสิ เพชรดำ ยังแป๊บนึง โอเค คนอีกนิด อีกนิด
มันไม่อยากเห็นดินสอหักแล้วอะน่าจะได้แล้วมั้ง
Let me do it.
ทำไมต้องผสมกันนะ
ห้ามผสมเลย ห้ามผสมเลย
ทำไมคะอันนี้ทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อให้มันผสมกันแล้วมันจะหัก
จริงเหรอ
มาให้หนูทำมั่งป้า
เดี๋ยวอันนี้ให้ปาทำก่อน
มีสิ่งขยับอยู่ในน้ำเกลือ
จริงเหรอ เหมือน คลื่นใช่ไหมเหมือนทะเลหรือเปล่าเนี่ยว้าว
ใช่ไหมล่ะ
เออ
มีสีมันโบเป็นฟ้า
จริง อ่ะ
ให้หนู
ไหนต่ออะไรต่อคะ
เสร็จดึงเสือ เย้ หักแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
แสงกระทบมาแล้วมันก็เลยทำให้หัก
จริงเหรอ
ว้าว
อันนี้เสร็จหรือยังเสร็จสิ้นหรือยังการทดลองเนี้ย
อยาก เดี๋ยวหนูจะโชว์อันนี้มันหักใช่ไหม
อ่ะฮะ
มาไม่คิดว่ามันหักจริงๆหรือเปล่า
มันมีคิดว่ามันน่าจะหักจริงๆอ่ะ อ๋อมันไม่ได้หักอืม
เป็นไง
อธิบายให้มันมีฟังหน่อยสิ
เป็นเพราะว่าแสงตรงโน้นน่ะแสงตรงนั้นน่ะมันกระทบมาบนตรงนี้มันก็เลยทำมองว่าอันนี้มันหักแต่ถ้าเอาช้อนมาด้วยล่ะ
ช้อนอ่ะ
ใหญ่อะช้อนมันใหญ่อะ
ช้อนใหญ่โอเค
มันไม่เห็นมันขาดใช่ไหมช้อน
เออก็ขาดนะ
ขาดเห็นว่ามันใหญ่แล้วก็ขาดด้วย
อืมจบหรือยังการทดลองเนี้ยโอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
มันใหญ่แต่ก็หมดเลย
พี่นิดอะตบมือสวยๆตบมือมาสวย
การทดลองอันนี้ก็ซื้อหนังสือเล่มนี้ที่บิ๊กซีที่ร้านหนังสือ
ร้านอะไรคะชื่อร้านหนังสืออะไร
Book Library จำได้ไหม
C1 C1 Book
C1 Book ข้างในมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่านออกทุกตัวไหม
อ่านออกแต่หนึ่งหน้า
อ่า หนูชอบการทดลองอะไรที่สุดในเนี้ยทดลองอะไรไปแล้วมั่ง
หมดทั้งหมด
มีกี่เรื่องมี
50 การทดลองแสนสนุก
50 มี50ไม่ใช่มี100หรอแล้วหนูสนุกไหมทดลองอ่ะ
สนุกมาก
สนุกมาก
โอเค แค่นี้นะ